สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นในการบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวง วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร โดยสามเณรนาคหลวงจำนวนแปดรูปที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทประกอบด้วยสามเณรชวลิตพดุงลาภจำพรรษาณวัดพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรี สามเณรสุพนัสอัดวังจำพรรษาณวัดโมลีโลกยาราม สามเณรลิขิตอินทนูจำพรรษาณวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการสามเณรพงศพรปู่สวนจำพรรษาณวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญสามเณรคณาทิพย์ศรีสุขจำพรรษาณวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่ สามเณรวิทยาทิพย์รักษาจำพรรษาณวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่ สามเณรพงรพีกลางนอกจำพรรษาณวัดดาวดึงสารามเขตบางพลัด และสามเณรพันลบชาสุดศรีจำพรรษาณวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่ ทั้งนี้นาคหลวงหมายถึงผู้ที่ได้บัญชาอุปสมบทภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบท โดยนาคหลวงมีสองประเภทคือพระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลราชนิกุลหรือข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและผู้สอบภาษาบาลีได้เปรียญธรรมเก้าประโยคขณะยังเป็นสามเณรอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีหรือเรียกว่านาคหลวงสายเปรียญธรรม องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิราธรวัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้ว วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิสถอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิราธรตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปลัดบุตรดาปัญญาทโรเป็นพระราชมงคลวชิราธรบวรธรรมทานประสิทธิมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป ด้วยทรงมีพระราชศรัทธาทรงเลื่อมใสทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินี ทั้งนี้พระครูปลัดบุตรดาปัญญาทโรบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พร้อมกับศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปสมบทครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อุปสมบทครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ อุโบสถวัดทุ่งพระอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเป็นพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาวางตนเรียบง่ายเคร่งครัดพระธรรมวินัยจนเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทั่วไปและศิษยานุศิษย์จำนวนมากจนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ซึ่งสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียนร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อให้พุทธศาสนิกชนรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนารวมทั้งเพื่อยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ส่งเสริมสนับสนุนคุ้มครองพระพุทธศาสนาและส่งเสริมให้เยาวชนสนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในการนี้ผู้แทนพระองค์ถวายและมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแด่พระสงฆ์และแก่บุคคลจากสาขาอาชีพต่างๆที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า ราย ทั้งนี้รางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาได้รับอนุญาตจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้นำตราธรรมจักรมาเป็นสัญลักษณ์ของรางวัลดังกล่าวสื่อถึงกงล้อแห่งธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ประกอบคุณงามความดีซึ่งคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันมอบรางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเนื่องด้วยเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ